Can I call you baby?
วันนี้นะครับเราจะมาเรียนด้วย
Can you be my friend?
2 เรื่องด้วยกันนะครับ เรื่องที่ 1 ก็คือ
Can you be my lover up until the very end?
เรื่อง การเปลี่ยนแปลงทางด้านสังคม
Let me show you love, I no pretend.
เรื่องที่2นะครับ เรื่องการปฏิบัติตนที่เหมาะสม
Stick by my side even when the world is giving in.
เมื่อเกิดพัฒนาการทางเ พศ นะครับ
Oh, don't you
สวัสดีครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นะครับ วันนี้นะครับเราจะมาเรียนต่อจาก EP ที่1นะครับในเรื่องของพัฒนาการทางเพศ ที่เรายัง พูดได้2หัวข้อนะครับในเรื่องของพัฒนาการทางเพศนี้ เรื่องที่เราพูดไปแล้วนะครับก็คือเรื่องแรกเลยคือการเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกาย เรื่องที่2นะครับการเปลี่ยนแปลงทางด้านจิตใจและอารมณ์2เรื่องนี้เราได้พูดไปแล้วในสัปดาห์ที่แล้วนะครับ แล้วสัปดาห์นี้นะครับคุณครูก็จะมาพูดในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงทางด้านสังคม แล้วก็การปฏิบัติตนที่เหมาะสมเมื่อเกิดพัฒนาการทางเพศ นะครับ เรามาดูเรื่องแรกของวันนี้นะครับก็คือการเปลี่ยนแปลงทางด้านสังคมกันเลยนะครับ การเปลี่ยนแปลงทางด้านสังคมเนี่ย ก็คือจะเกี่ยวกับเรื่องของการเปลี่ยนแปลงของเพื่อนเพราะว่าสังคมของนักเรียนตอนนี้ก็คือเป็น เพื่อนกันใช่ไหมครับ เพื่อนก็คือบุคคลนะครับที่มีบทบาทสำคัญกับวัยรุ่นเป็นอย่างมากนะครับในวัยนี้เนี่ย ยังเป็นวัยที่เริ่มมีการสนใจเพื่อนเพศตรงข้ามนะครับและกำลังอยากจะลองคบเพื่อนเพศตรงข้ามมากขึ้น เราต้องรู้เท่าทันนะครับตอนนี้ว่าการเปลี่ยนแปลงของเราเนี่ยเป็นยังไงนะครับ ทีนี้กลุ่มเพื่อนนะครับเรามาพูดถึงคำว่ากลุ่มเพื่อน กลุ่มเพื่อนเนี่ยอย่างแรกเลยก็คือ เราจะรู้ได้ไงว่าคนเนี้ย น่าจะเป็นกลุ่มเพื่อนเดียวกันนะครับมีการสังเกตได้ยังไง กลุ่มเพื่อนนะครับมักจะแต่งตัว ที่มีลักษณะคล้ายๆกัน นะครับเช่น อาจจะ ผู้หญิงก็อาจจะมีกิ๊บติดผมนะครับที่มี สีเหมือนกันมีรูปร่างคล้ายกันใส่ตุ้มหูใส่นาฬิกาใส่แหวนเครื่องประดับต่างๆที่คล้ายๆกัน นะครับ2นะครับมีภาษาเฉพาะกลุ่มอาจจะตั้งเป็นภาษาที่ ภาษากลับภาษาคอควายภาษาดอกไม้ภาษาอะไรอย่างนี้ตั้งมาเป็นภาษาที่เอาไว้คุยภายในกลุ่มตัวเองเพื่อที่จะไม่ให้คนอื่นเข้าใจด้วย นะครับ เริ่มนะครับมีความสนใจในสิ่งเดียวกัน เราจะสังเกตสมมุติว่าผู้หญิง ก็อาจจะชอบ ไปเล่น ขายของนะครับหรือชอบเล่นเกม Free Fire นะครับ PUBG ROV อะไรก็แล้วแต่ชอบเล่นเกมเหมือนกัน ผู้ชายล่ะครับผู้ชายก็อาจจะชอบเตะบอลใช่ไหมครับชอบเล่นกีฬาที่เหมือนกันใช่ไหมครับ ปฏิบัติกิจกรรมเหมือนกันนะครับกิจกรรมก็คือเรื่องของงานกลุ่ม อะไรที่ทำเป็นกลุ่มร่วมกันนะครับก็ชอบจะอยู่ด้วยกัน นะครับคำว่ากลุ่มเพื่อน มักทำ ตามกฎของกลุ่ม จะเริ่มตั้งกฎของกลุ่มแล้วว่าใครมาอยู่กลุ่มฉันนะห้ามคุยกับ เพื่อนคนนี้นะใครมาอยู่กลุ่มฉันนะห้ามทำแบบนี้นะใครมาอยู่กลุ่มฉันเนี่ยต้องใช้ดินสอยี่ห้อนี้เท่านั้นนะครับก็จะเริ่มมีกฎระเบียบของกลุ่มเข้ามานะครับ การเลือกคบเพื่อนที่ดีนะครับการเลือกคบเพื่อน วัยรุ่นเนี่ยควรเลือกคบเพื่อนที่มีความ ประพฤติที่เหมาะสมนะครับนำพาเราปฏิบัติกิจกรรมที่สร้างสรรค์ และเกิดประโยชน์ต่อตนเองครอบครัวและสังคมนะครับเช่นเพื่อนเราเนี่ยอาจจะชักชวนกันไปศึกษาหาความรู้ที่ห้องสมุด หรือว่าชวนกันไปเล่นกีฬาออกกำลังกาย นะครับแนะนำให้คิดดีปฏิบัติดีนะครับเพื่อนเนี่ยต้องแนะนำเราไปในทางที่ดี นะครับ เพื่อนที่ครูกล่าวมาข้างต้นนะครับ จะเป็นเพื่อนที่ เพื่อนแท้เพื่อนที่จริงใจนะครับเพื่อนที่หวังดีกับเราพาเราไปในที่ที่ดีๆนะครับจะเป็นเพื่อนที่จริงใจกับเราและรักเราจริง นะครับ ทีนี้ คำถามนะครับเกี่ยวกับสังคม กลุ่มเพื่อนของเรานะครับก็คือครูอยากจะรู้ว่าถ้าเราไม่มีเพื่อน จะเป็นเช่นไร นักเรียนลองคิดคำตอบของตัวเองมานะครับครูให้เวลาคิดสัก10วินาทีนะครับ เรามาดูครับมาดูแนวคำตอบนะครับถ้าเราไม่มีเพื่อนนะครับจะเป็นอย่างไร เฉลยนะครับก็คือถ้าเราไม่มีเพื่อนเนี่ย ไม่ค่อยจะสังเกตได้ว่าเราจะไม่ค่อยมีความสุขในชีวิตนะครับคนที่ไม่มีเพื่อนเลย ขาดผู้ คอยให้คำปรึกษาอยู่คนเดียวนะครับ เวลาเราจะอยากจะพึ่งอาศัย เมื่อต้องการความช่วยเหลือเนี่ย หรือเรามีปัญหาเนี่ยก็จะไม่มีใครคอยช่วยเราเลยก็จะต้องอยู่ตัวคนเดียวนะครับไม่ค่อยได้เข้าร่วมปฏิบัติกิจกรรมกับผู้อื่น นะครับเพราะว่าไม่มีคนคบ นะครับเกิดความรู้สึกเคว้งคว้างเดียวดาย ขาดปฏิสัมพันธ์กับสังคมนะครับอาจจะส่งผลนะครับให้เป็นคนที่เก็บกด และอาจเกิดภาวะโรคซึมเศร้าได้เลยนะครับ การที่เราไม่มีเพื่อนนะครับเพราะฉะนั้นนักเรียนทุกคนก็ต้องหาเพื่อนสนิทไว้อย่างน้อยสักหนึ่งคนในห้องนะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับสรุปเรื่องของการเปลี่ยนแปลงทางด้านสังคมและเรื่องของเพื่อนนะครับของเพื่อนต่างๆสรุปแล้วก็คือเพื่อนเนี่ยมีบทบาทสำคัญกับวัยรุ่น นะครับเป็นอย่างมากเลย และเป็นวัยที่เริ่มสนใจในเพื่อนต่างเพศ และคบเพื่อนต่างเพศมากขึ้น ผู้ชายก็จะเริ่มอยากเข้าใกล้ผู้หญิงอยากจะไปอยู่ในกลุ่มกับผู้หญิง นะครับผู้หญิงก็อยากจะลองมาเตะบอลกับผู้ชายอะไรอย่างนี้นะครับเพื่อที่จะอยากสนิทกับเพื่อนต่างเพศมากขึ้น ทีนี้เรามาดูหัวข้อสุดท้ายของวันนี้นะครับก็คือการปฏิบัติตนนะครับที่เหมาะสมเมื่อเกิดพัฒนาการทางเพศ เรื่องนี้สำคัญนะครับ การปฏิบัติตนนะครับจะทำยังไงนะครับ หนึ่งเลยนะครับการปฏิบัติตนนะครับเมื่อเราเกิด ถ้าพูดอีกอย่างหนึ่งก็คืออารมณ์ทางเพศนั่นเองนะครับ หรือว่ามีสิ่งนะครับเขาบอกว่าหนึ่งเลยเมื่อมีสิ่งผิดปกติเกิดขึ้นกับร่างกาย หรือมีข้อสงสัยควรปรึกษา พ่อแม่ผู้ปกครองหรือครูนะครับผิดปกติในเรื่องของร่างกายหรือว่า ทางสภาวะ ร่างกายที่มันมีการเปลี่ยนแปลงนะครับก็ควรปรึกษาผู้ใหญ่ถ้าเราไม่รู้ นะครับ2นะครับ อย่าวิตกกังวลเมื่อเกิดการเปลี่ยนแปลงทางด้าน ร่างกายนะครับเรามีอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงขึ้นมาแล้วก็อย่าเพิ่งไปกลัวหาข้อมูลก่อนนะครับเพราะว่า ตามธรรมชาติตอนนี้นักเรียนจะมีการเปลี่ยนแปลงเยอะนะครับอย่างที่ครูได้อธิบายไปที่ EP 1 ที่ผู้ชายมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างผู้หญิงมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง นะครับ อย่าไปตกใจนะครับศึกษาก่อนว่าเป็นเรื่องธรรมชาติไหมนะครับ3นะครับก็คือรู้จักควบคุมอารมณ์หรือผ่อนคลายด้วยการปฏิบัติกิจกรรมที่สร้างสรรค์ กิจกรรมในรูปก็มีอ่านหนังสือ ครับอาจจะเรียนออนไลน์เล่นเกมฟังเพลงทำการบ้าน นะครับหรือว่าจับกลุ่มอยู่ด้วยกันให้ ลืมเรื่องที่เราฟุ้งซ่านอยู่นะครับ 4นะครับกรณีที่ผู้หญิงเนี่ยมีประจำเดือนควรปฏิบัติตัวอย่างไร ผู้หญิงนะครับวัยนี้ก็กำลังเริ่มมีประจำเดือนนะครับ1เลยก็คือ ควรที่จะศึกษาวิธีใช้ผ้าอนามัย นะครับและเตรียมไว้ให้พร้อม 2. ควรเปลี่ยนผ้าอนามัยบ่อยๆ นะครับป้องกันความอับชื้น 3. ผ้าอนามัยนะครับที่ใช้แล้วควรห่อด้วยกระดาษก่อนทิ้งลงในถังขยะให้มิดชิด นะครับอาจจะเป็นกระดาษที่ใช้แล้วกระดาษ A4 อะไรก็ช่างห่อให้เรียบร้อยนะครับอย่าให้คนอื่นเห็นข้างในนะครับเพราะว่าจะเกิดอาการ อุจจาตาได้นะครับมันทิ้งให้มิดชิดนะครับ4นะครับไม่ควรใช้สระว่ายน้ำสาธารณะ หรือในแม่น้ำลำคลองขณะที่เป็นประจำเดือนนะครับไม่ควรลงน้ำ ถ้าเรามีประจำเดือนก็ควรแจ้งคุณครูนะครับถ้ามีวิชาว่ายน้ำก็ควรแจ้งคุณครูว่าเป็นประจำเดือนนะครับอย่าลงนะครับ5นะครับหมั่นชำระล้างร่างกายและอวัยวะเพศของตนเองนะครับให้สะอาด นะครับ6นะครับข้อสุดท้ายก็คือหากมีอาการปวดท้องประจำเดือนนะครับให้วางกระเป๋าร้อน บริเวณดังกล่าว นะครับก็คือบริเวณตรงท้องน้อยตรงที่ปวดนะครับก่อนที่จะวางถุงร้อนเนี่ยควรหาผ้านะครับมาลองก่อน นะครับ หรือว่าอาจจะ ไปหาพ่อแม่ ให้พ่อแม่พาไปซื้อยาแก้ปวดท้องประจำเดือนก็ได้นะครับ ทีนี้ การปฏิบัติตนของผู้ชายล่ะ นะครับผู้ชายจะเกิดอาการอะไร ผู้ชายนะครับก็จะมีอาการฝันเปียกใช่ไหมครับการฝันเปียกของผู้ชายเนี่ยควรปฏิบัติตนยังไงนะครับเมื่อเกิดอาการ ครับอย่างแรกเลยก็คืออย่าเพิ่งไปตกใจครับไม่ต้องวิตกกังวล นะครับ2นะครับควรเปลี่ยนกางเกงใน นะครับถ้าสมมติว่าเรามีการหลั่งน้ำอสุจิแล้วเนี่ย ขณะหลับนะครับก็ลุกขึ้นมาถอดกางเกงในเปลี่ยนผ้าปูที่นอนที่เลอะน้ำอสุจิเนี่ย โดยนำไปแช่น้ำก่อนนะครับแล้วก็ซักให้สะอาดไปผึ่งแดดให้แห้งนะครับ3นะครับ อาบน้ำนะครับชำระล้างร่างกายให้สะอาด และเน้นทำความสะอาดบริเวณหนังหุ้มปลาย ของอวัยวะเพศนะครับโดยรูดหนังหุ้มปลายเนี่ยขึ้น แล้วล้างให้สะอาดให้หมดคราบนะครับ แล้วก็เช็ดให้แห้งเป่าให้แห้งด้วยยิ่งดีครับ ทีนี้เรื่องของผ้าอนามัยนะครับสำหรับสตรีที่มีประจำเดือน เราจะต้องรู้เรื่องอะไรบ้าง นะครับในระหว่างที่มีประจำเดือนเนี่ย ควรเปลี่ยนผ้าอนามัยอย่างน้อยนะครับวันละ 2-3 ครั้ง อย่างน้อยเลยนะวันละ 2-3 ครั้ง โดยควรมีทั้งแบบแผ่นบางสำหรับวันแรกๆนะครับและวันท้ายๆนะครับแบบปกติสำหรับวันที่มามากนะครับเพื่อความสะดวกและความประหยัดคุ้มค่า ผ้าอนามัยของผู้หญิงก็จะมี2แบบเนาะแบบหนาแบบบาง วันไหนมีประจำเดือนมากก็ควรใส่แบบหนาวันไหนมีน้อยใกล้หายแล้วก็ใส่แบบบางได้นะครับ ขั้นตอนการใช้ผ้าอนามัยนะครับ ขั้นตอนการใช้ผ้าอนามัย1เลยนะครับต้องแกะออกก่อนแกะออกจากห่อผ้าอนามัยและแกะเทปกาวด้านหลังออกใช่ไหมครับ นำด้านที่ มีแถบกาวนะครับติด นะครับตำแหน่งตรงเป้ากางเกงในนะครับ ให้ได้ระดับกึ่งกลางนะครับหลังจากนั้นเราก็สามารถสวมใส่กางเกงในได้ตามปกติเลยนะครับ ทีนี้ คุณครูมีคำถามนะครับ5ข้อ ให้นักเรียนตอบในใจได้เลยนะครับ ข้อที่1นะครับ ถ้าเราสงสัยนะครับเกี่ยวกับความผิดปกติ ที่เกิดขึ้นกับอวัยวะเพศควรปรึกษาใคร จึงจะเหมาะสมที่สุดครับ ให้เวลาคิดคำตอบ5วินาที เฉลยนะครับเราควรปรึกษาใคร แน่นอนครับควรปรึกษาพ่อแม่นะครับแต่ถ้าอยู่โรงเรียนก็ปรึกษาคุณครูก็ได้นะครับ ปรึกษาคุณครู ข้อที่2นะครับถ้านักเรียนเกิดอารมณ์หรือความรู้สึกทางเพศ ควรปฏิบัติตนอย่างไร ลองคิดคำตอบเชิงบวกมานะครับ5วินาที คำตอบนะครับเฉลยนะครับคำตอบก็คือ ถ้าเราเกิดอารมณ์หรือว่าเกิดอาการนะครับความรู้สึกทางเพศเนี่ย เราควรปฏิบัติกิจกรรมที่สร้างสรรค์แทนการอยู่เฉยๆนะครับเช่นออกกำลังกายนะครับฟังเพลงเพื่อเบี่ยงเบนความรู้สึกที่เกิดขึ้นนั่นเองครับ3นะครับข้อที่3ถ้านักเรียนปวดท้องขณะมีประจำเดือนนะครับจะปฏิบัติอย่างไร อธิบายไปแล้วเมื่อกี้นี้นะครับ ให้เวลาคิด5วินาทีครับ เฉลยนะครับถ้าเราปวดท้องประจำเดือนเนี่ย เราควรนำกระเป๋าร้อนมาวางที่บริเวณท้องน้อยนะครับโดยใช้ผ้าวางรองก่อนที่จะวางกระเป๋าร้อนนะครับหรือบอกพ่อแม่เพื่อที่จะ ขอยาแก้ปวดท้องประจำเดือนนะครับยาแก้ปวดท้องประจำเดือนนะครับจะเป็นยาเฉพาะนะครับ ที่ไม่ใช่ยาพารานะครับจะเป็นยาแก้ปวดท้องประจำเดือนโดยเฉพาะเลยนะครับต้องปรึกษาผู้ใหญ่ก่อนกินยานะครับห้ามซื้อกินเอง คำถามข้อที่4นะครับ คำถามข้อที่4ก็คือหากนักเรียนตื่นมาพบน้ำอสุจิไหลออกจากกางเกง นักเรียนควรปฏิบัติอย่างไรเป็นอันดับแรก อันดับแรกเลยนะครับให้เวลาคิด5วินาที เฉลยนะครับเฉลย ชำระล้างทำความสะอาดบริเวณอวัยวะเพศ เมื่อเรา หลั่งน้ำอสุจิขนาดหลับแล้วตื่นขึ้นมาเราเจออย่างแรกเราก็ต้อง ทำความสะอาดอวัยวะเพศนะครับถอดกางเกงในเปลี่ยนผ้าปูที่นอนเอาไปแช่น้ำ แล้วตื่นเช้ามาก็จึงนำไปซักไปตากแดดให้เรียบร้อยนะครับ คำถามข้อสุดท้ายนะครับคำถามข้อที่5ทำไมนักเรียนจึงไม่ควรกังวลนะครับกับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับร่างกายของตนเองทำไมเราไม่ควรกังวลนะครับ ให้เวลาคิดนะครับ5วินาที เฉลยนะครับเฉลย เพราะเป็นการเปลี่ยนแปลงนะครับและพัฒนาการที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติเมื่อเข้าสู่วัยรุ่นนั่นเองนะครับเป็นเรื่องปกติตามธรรมชาตินะครับศึกษาให้ดีว่าเป็นตามธรรมชาติไหมหรือเป็นการผิดปกติทางด้านร่างกายนะครับถ้าเกิดขึ้นตามธรรมชาติก็ไม่ควรที่จะกังวลนะครับแต่ถ้าเราไปศึกษาดูแล้วไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติก็ควรปรึกษาผู้รู้นะครับหรือว่าไปหาหมอนะครับ คำถามนะครับคำถามเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงทางเพศนะครับก็คือนักเรียนเนี่ยจะมีวิธีดูแลสุขภาพตนเอง นะครับให้มีสุขภาพที่ดีได้อย่างไร เราจะดูแลสุขภาพที่ดีสุขภาพของตนเองให้ดีได้อย่างไร ลองคิดคำตอบครับ5วินาที เฉลยนะครับมาดูเฉลย ทำไมเราต้องดูแลสุขภาพที่ดีนะครับจะทำยังไงนะครับก็คือเขาบอกว่าเมื่อมีสิ่งผิดปกติเกิดขึ้นนะครับควรปรึกษาพ่อแม่ไม่ควรที่จะวิตกกังวล กับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นนะครับพยายามควบคุมอารมณ์ กรณีผู้หญิงนะครับที่มีประจำเดือนก็ควรเปลี่ยนผ้าอนามัยให้บ่อยๆ หมั่นชำระล้างร่างกายให้สะอาดนะครับ หากมีอาการปวดท้องนะครับ ควรนำกระเป๋าร้อนนะครับมาวางไว้บริเวณท้องน้อยนะครับอย่าลืมที่จะเอาผ้ามารองอีกชั้นหนึ่งนะครับหรือกินยาแก้ปวดท้องประจำเดือน ส่วนกรณีฝันเปียกนะครับของผู้ชายนะครับควรเปลี่ยนกางเกง นะครับเปลี่ยนกางเกงในเราเนี่ยนะครับและผ้าปูที่นอนที่เปื้อนน้ำอสุจินะครับอาบน้ำชำระล้างอวัยวะเพศของเราเนี่ยให้สะอาดนะครับ สรุปกันหน่อยครับ สรุปเรื่องการเปลี่ยนแปลงนะครับ หรือว่าการปฏิบัติตนนะครับ ของพัฒนาการทางเพศของเราเนี่ยเราจะปฏิบัติตนยังไงนะครับเมื่อเกิดอารมณ์ทางเพศนะครับสรุปแล้วก็คือเมื่อมีสิ่งผิดปกติที่เกิดขึ้นเนี่ย ปรึกษาพ่อแม่ ไม่ควรวิตกกังวลกับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นนะครับพยายามควบคุมอารมณ์ กรณีผู้หญิงที่มีประจำเดือนหรือผู้ชายที่ฝันเปียกก็ดูแลทำความสะอาดร่างกายและอวัยวะเพศของตนเองนะครับส่วน เราจะหลีกเลี่ยงอารมณ์ได้ไงก็อย่างที่รู้นะครับก็หากิจกรรมทำเล่นกีฬาฟังเพลงนะครับ สำหรับวันนี้นะครับคุณครูก็มีเนื้อหาที่มานำเสนอเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ